สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์เดิมนะคะให้เปลี่ยนกลายเป็น ใช้ LED นี้ในการใช้ LED เนี่ยนะคะ มันจะไม่มีทั้งบัลลาสต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีทั้งตัวสตาร์เตอร์ก็คือตัวนี้ บ้านที่ ดั้งเดิมเราเนี่ยนะคะจะใช้ราง รางแบบนี้รางสำเร็จรูปมานะคะก็จะมีบัลลาสต์กับสตาร์เตอร์ติดมาพร้อมกับ ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะแต่พอใช้ LED เนี่ยมันจะไม่ต้องใช้ของสองสิ่งนี้มันจะใช้แค่เพียง สายสายไฟนะคะแล้วก็ต่อเข้าทางด้านขั้วซ้ายกับขั้วขั้วหลอดทั้งสองด้าน นะคะพอมันต่อขั้วหลอดทั้งสองด้านแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เลยข้อดีของ LED ก็คือว่าเนื่องจากไม่มีสตาร์เตอร์กับบัลลาสต์ทำให้พอเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดทันทีไม่มีกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ อ่ะทีนี้ ลักษณะของดั้งเดิมเนี่ย ที่ที่มากับ ที่เราใช้ฟลูออเรสเซนต์ดั้งเดิมเนี่ยสายที่มาจาก main มาจากสวิตช์เนี่ยนะคะมันจะเป็นเส้นนี้มันจะมีมาสองตัว สองสองอ่ามามาแยกได้สองสายอย่างนี้แล้วก็ต่อเข้ากับ ต่อเข้ากับลูกเต๋านะคะตัวนี้เขาเรียกว่าลูกเต๋าเพื่อแยกสองข้างออกจากกัน พอแยกสองข้างออกจากกันข้างหนึ่งเนี่ยก็จะถูกส่งต่อมานะคะ ส่งต่อมายังบัลลาสต์นะคะ พอเข้าตัวบัลลาสต์ก็ จะออกจากบัลลาสต์ไปเข้าขั้ว ไปเข้าขั้วขั้วหลอดไฟนะคะแล้วก็ออกจากหลอดไฟมา อันนี้ออกจากหลอดไฟมานะคะ แล้วก็จะมา ต่อเข้ากับ ต่อเข้ากับสตาร์เตอร์นะคะ พอต่อเข้ากับสตาร์เตอร์เสร็จ ก็จะออกจากสตาร์เตอร์ไปเข้าขั้วอีกอีกข้างหนึ่งนะคะนี้ แล้วก็จากขั้วเนี่ยก็จะกลับมาจบที่ ที่ ลูกเต๋าที่อีกอีกข้างหนึ่งของเส้นไฟที่เข้ามา ทีนี้เวลาเราทำ LED เนี่ย เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้สตาร์เตอร์กับบัลลาสต์แล้วนะคะ ไม่ต้องการที่จะใช้สตาร์เตอร์กับบัลลาสต์แล้วเนี่ย ถ้าสายไฟที่มาจากมาจากสวิตช์ไฟเนี่ยพอเราสามารถที่จะตัดตรงนี้เลยได้ค่ะแล้วก็แยกสายไฟด้านซ้ายกับด้านขวาไปที่ขั้วหลอดได้เลยแต่สำหรับการที่เราไม่สามารถที่จะสายไฟเนี่ยไม่ไม่พอนะคะแล้วเราต้องการคงที่จะใช้สายไฟเดิมโดยที่เราไม่ต้องมาจำขั้วหลอดใหม่เราจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเอาบัลลาสต์ออกก่อนเลยนะคะเพราะเราจะไม่ได้ใช้แล้ว อย่าลืม อย่าลืม ปิดสวิตช์สับคัทเอาท์อะไรให้เรียบร้อยก่อนทำงานนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ อันนี้บัลลาดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถอดสตาร์เตอร์ออก ตัดออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเรากลับมาดูที่ ตรงขั้วที่จากสายเมนจากสวิตช์มานะคะ ก็แกะสายที่มันต่อเข้ากับขั้วไฟอีกด้าน แกะลูกเต๋าออกพอแกะลูกเต๋าออกนะคะ มันจะได้เส้นสายไฟสองเส้นที่ ที่ต่อเข้ากับขั้ว ขั้วหลอดไฟเนี่ยค่ะ อันนี้คือขั้วหลอดไฟ อันนี้ก็แกะสายไฟได้สองเส้นมา แล้วก็พันเข้าให้มันติดกันนะคะ
จำรวมกัน
จำให้มันรวมกัน จำให้มันรวมกันเป็นก้อนเดียว แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่ลูกเต๋า แต่มันจะเหลือจากสองข้าง เหลือลูก เหลือเข้าลูกเต๋าด้านเดียวแล้วนะอันนั้นเป็นเส้นเมนนะคะ สีเทา เมื่อกี้เราตัด
ตลาด
เมื่อกี้เราตัดบัลลาดนะคะ แล้วก็ไอ้สองเส้นที่ตัดออกอะค่ะ ก็จำให้มันติดกัน เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ พันด้วยเทปสายไฟเอาไว้ ต้องพันนะคะ เพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจร พันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเรากลับมาดูที่ ข้างนี้ ข้างนี้ที่เมื่อกี้ ตัด นี้ตัดออกจาก ก่อนเข้า เรียกอะไร ก่อนเข้าสตาร์เตอร์ ก็จำให้มันติดกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็จำ มาต่อเข้ากับอีกรูหนึ่งของลูกเต๋า อันนี้เนื่องจาก ไฟขาเข้ามันไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ หลุดออกจากเตาง่ายก็ ทำใหม่ให้มันแน่นหนาเพื่อที่ว่าจะได้ไม่หลุดอันเกิดอันตรายได้ ไขให้แน่นนะคะ ลักษณะของ สายไฟตอนนี้มันจะเป็น สายเมนหลักนี้นะคะ แยกออกมาเป็นสองเส้น เส้นหนึ่งก็จะต่อไปยัง ข้างนู้นเลย ไปขั้วไฟข้างนู้นนะคะ เส้นเดียวเลยค่ะ เนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นเดียวละ นี่จะกลายเป็นเส้นเดียวนะคะ ถึงแม้จะเหมือนเป็นมีเห็นเป็นสองเส้น แต่จริงๆมันเป็น เส้นเดียวนะคะ แล้วก็พอเราจำตรงนั้นให้มันเป็นติดกันแล้ว
เส้นเดียวก็ใช้ได้ถ้าจะเดินเส้นเดียว
อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้อีกอีกข้างหนึ่งคือต่อห้องนี้ ลักษณะของ LED ต้องการอย่างนี้เลยนะคะ เส้นหนึ่งไปข้างหนึ่ง เส้นหนึ่งมาข้างหนึ่ง ไม่ต้องมีเชื่อมต่ออะไรตรงกลางทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะไปเอา LED มาเสียบดูกันค่ะ นี้เราจะเอา อันนี้เราจะเอาหลอด LED มาใส่นะคะ เห็นเส้นนี้ไหมคะ เส้นสีขาวๆนี้นะคะ เราต้องใส่เอาไว้ เวลาใส่ต้อง เอาไว้ด้านล่างก่อน อันนี้เป็นขั้วแบบสปริงนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะ สังเกตใส่ง่าย แต่ถ้าสมมติเป็นขั้วที่หมุนก็ต้อง มองดูว่าเส้นนั้นไปอยู่หมุนแล้วได้จังหวะไปอยู่ข้างข้างในพอดีนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไฟกันค่ะ อ่า มาเปิดไฟกันนะคะ นี่ค่ะ ติดเรียบร้อยเลย ติดทันทีเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ จะมีกระพริบกระพริบก่อน อืม ค่ะ โอเคนะคะ จะมาอธิบายหลอด LED ให้ฟังคร่าวๆนะคะ หลอด LED ที่ใช้ใน ที่เอามาทดแทนหลอดฟลูออเรสเซนซ์เนี่ยนะคะ หลอดยาวเนี่ย ถ้าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนซ์เนี่ยดั้งเดิมก็คือเก่ามากเลย สี่สิบ วัตต์นะคะ แล้วก็ลดลงมาจนเหลือ สามสิบหก วัตต์นะคะ แต่สำหรับหลอด LED เนี่ยจะเหลืออยู่แค่ สิบแปด วัตต์ค่ะ นะคะ อันนี้สำหรับหลอดยาวนะคะ ที่เรียกที่เรียกง่ายๆกันว่าหลอดยาว ค่าความสว่างนะคะจะอยู่ที่มีค่าเป็นลูเมนนะคะ มีค่าความสว่างก็คือตัวนี้มีค่าความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมน เท่าที่ลองใช้นะคะ สองพันห้าร้อย ลูเมนเนี่ยก็เทียบได้กับ หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่โดยปกติเลย เหมือนจะสว่างกว่าด้วยนิดๆนะคะ แต่อีกหลอดหนึ่งที่เมื่อกี้ใช้ให้ดูในในการทดลองเมื่อการต่อไฟเมื่อสักครู่เนี่ย อันนั้นคือ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมน ใช้ความเป็นจริงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามัน สลัวสลัวนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเหมาะกับการอ่านหนังสือไหม อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ส่วนอันนี้นะคะค่า หกพันห้าร้อย เค นะคะ เป็นหน่วยเป็นค่าที่บ่งบอกว่าความสีของแสงจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ หกพันห้าร้อย เค เนี่ยจะได้แสงเป็น daylight สีขาวนะคะ เหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์แต่ถ้าไปเห็นบางรุ่นที่อยู่ตกประมาณ ห้าพัน นะคะ อันนั้นจะสีออกจะเป็นเหลือง นะคะ นี้สำหรับอันนี้หลอดยาวไปแล้วนะคะ มาถึงหลอดสั้นค่ะ หลอดสั้นเนี่ยถ้าดั้งเดิมสุดๆเลยนะคะ เก่ามากๆ ก็คือ ยี่สิบ วัตต์นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเหลืออยู่ สิบแปด วัตต์นะคะ แต่สำหรับเป็น LED แล้วก็จะเหลือเพียง เก้า วัตต์ค่ะ ก็เรียกว่าประหยัดไฟลงไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีค่า เมื่อกี้หลอดยาวเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะคะ แต่หลอดสั้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมน แต่ด้วยความเป็นหลอดสั้นนะคะ ให้ความสว่างเช่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่ามันหลอดมันเล็กกว่านะคะ แต่ว่าก็ยังเป็น หกพันห้าร้อย เค ก็คือเป็น แสงขาวนะคะ แสง daylight ที่ไม่ใช่แสงออกเหลืองนะคะ นี่อันนี้ก็ผลิตใน พี อาร์ ซี ก็คือประเทศจีนนะคะนะคะถ้าเมื่อกี้ใครดูดูดู การต่อเชื่อมต่อวงจรเนี่ย ดูง่ายๆก็คือเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ ดูไม่เข้าใจแล้ว ก็ สามารถทำตามคลิปได้เลย จะแนะนำอย่างหนึ่งนะคะจากรูปนี้ที่เขาบอกให้ตัดสาย ตัดสายเส้นนี้ออกจากวงจรถ้าทำตามนี้เลยถามว่าได้ไหมได้ค่ะตัดออกเลยมันก็ดูง่ายที่ไม่ต้องเห็นเป็นสองเส้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือตัดออกแล้วกรุณา เอาเทปพันสายไฟพันทั้งสองด้าน สายไฟที่เหลือทั้งสองด้านนะคะเพราะว่ามันจะมีเส้น เนื่องจากว่าด้านที่เป็นลายเนี่ยค่ะมันจะมีไฟ ค้างอยู่ในตรงขั้วหลอด นะคะพอค้างอยู่ในตรงขั้วหลอดเนี่ย ค้างแล้วเนี่ยเนื่องจาก กล่องไฟอะกล่องรางไฟอะค่ะมันเป็นโลหะนะคะ ค้างไปมันก็สามารถที่จะไปสัมผัสกับโลหะตรงนั้นถ้าเราไปจับโดนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเกิดอันตรายได้เกิดไฟดูดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะให้จะใช้วิธีนี้ก็คือตัดแล้วพันเทปสายไฟก็ได้แต่ว่าเพื่อความมั่นใจปลอดภัยนะคะเหมือนเดิมก็คือทำตามคลิปได้เลยค่ะ